คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอสอนการหาค่ามัธยฐานค่ะ จากโจทย์นะคะประกอบไปด้วยตัวเลข 85 59 70 35 42 66 91 47 73 และ 55 นะคะ ก็ต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์เนี่ยมีตัวเลขอะไรบ้างนะคะแล้วนำโจทย์ที่ได้เนี่ยมาเรียงข้อมูลจากตัวเลขน้อยไปหาตัวเลขมากนะคะ เรียงให้เรียบร้อยเลยนะ เมื่อเรียงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหาค่ามัธยฐานกัน ในการหาค่ามัธยฐานเนี่ยมีสูตรอยู่ว่าเท่ากับ median M E D I A N นะคะจำไว้ให้ดี ซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ M E D I A N แล้วใส่วงเล็บเปิด ใส่เซลล์เริ่มต้นนะคะ ใส่โคลอน แล้วเซลล์สุดท้าย แล้วก็ใส่วงเล็บปิดได้เลยนะคะ เมื่อนำสูตรมาใส่ในเซลล์ที่เราจะต้องการหาค่ามัธยฐานนั้น เราจะต้องใส่ยังไง วิธีใส่คือ เท่ากับ median วงเล็บเปิด B6 ลากลงมาจนถึง B15 แล้วใส่วงเล็บปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูว่าสิ่งที่สอนไปเมื่อสักครู่นี้ทำได้หรือเปล่านะคะ ขั้นตอนแรกคือ ให้วิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์เนี่ยมีตัวเลขอะไรบ้าง จากที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ โจทย์มีตัวเลข 85 59 70 35 42 66 91 47 73 แล้ว 55 นะ เมื่อเรารู้ว่าโจทย์มีตัวเลขอะไรแล้ว เราก็มาเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามาก โดยตัวเลขน้อยคือตัวเลขอะไร ดูซิว่าเป็นตัวเลขอะไร 35 ใช่ไหม 35 ต่อไป 42 ต่อไป 47 นะคะ ใช่ไหม แล้ว 55 ต่อไป 59 66 70 73 85 แล้วก็ 91 ในการหาสูตรค่ามัธยฐานที่สอนไปที่ให้จำเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือเท่ากับ median MEDIAN วงเล็บเปิด เลือกเซลล์เริ่มต้น ลากไปจนถึงเซลล์สุดท้ายนะคะ ใส่วงเล็บปิดให้เรียบร้อย แล้วกด Enter ก็จะได้ค่ามัธยฐาน ที่เราต้องการหา นะคะ เมื่อได้ค่ามัธยฐานที่เราต้องการหาปุ๊บ เราก็ ลองมาตรวจสอบดู ว่า ถูกต้องเหมือนกับต้นฉบับไหม 62.5 เราก็ได้ 62.5 เช่นกันเนาะ ก็ต้องขอจบวิดีโอการสอนค่ามัธยฐานไว้แค่นี้นะคะ